วิธีขจัดอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตคืออะไรบ้างมาฟังกันค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์เรื่องราวดีๆให้ผู้คนได้ตื่นรู้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ค่ะปัญหาหรืออุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะทุกคนต้องเจอมันอยู่แล้ว แต่เราจะขจัดมันได้อย่างไรนะคะเชื่อเหลือเกินค่ะว่าหลายๆคนก็ต้องเจออุปสรรคอยู่แล้วนะปูเป้ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เจออุปสรรคแต่วันนี้นะสิ่งแรกที่ปูเป้ทำนะคะก็คือมองปัญหาหรืออุปสรรคนั้นเป็นแค่ธุลีดินนะคะหรือแทบจะมองไม่เห็นเลยเพราะเมื่อก่อนค่ะเรายิ่งมองแต่ปัญหายิ่งถางแต่ปัญหาปัญหายิ่งเกิดขึ้นและไม่รู้จักจบจากสิ้นสักทีเราแค่มองไม่เห็นหรือมองเพียงเห็นเป็นเพียงแค่ธุลีดินนั่นแหละค่ะยิ่งจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและสองเลยก็คือมองเห็นแต่เป้าหมายเท่านั้นและนะเป้าหมายของเรานั้นจะต้องประกอบไปด้วยเป็นคนที่เรารักนะในครอบครัวของเราหรือใครก็ตามที่เรารักนั่นแหละค่ะมันจะทำให้เรามีพลังในการไปต่อมากยิ่งขึ้น และสามค่ะระหว่างทางที่เรากำลังไปนั้นนะหลายๆคนค่ะ ได้เรียนรู้กับกฎวิทยาศาสตร์ว่าที่เขาไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เขารักบางคนอาจจะทำเพื่อเงินบ้างอาจจะทำเพราะความจำเป็นนะแต่ถ้าเกิดว่า เราทำนั้นด้วยความรักและความสุขแล้วเราจะยิ่งไปถึงเป้าหมายได้อย่างยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จง่ายเราเอาไปปรับใช้แล้วเอาลองไปทำดูนะคะ